อืมไม่ตรงครับ
เอาใหม่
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 พี่รักครับวันนี้ความยากให้กี่คะแนนดีครับ
สัก สัก สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลือกไม่ถูกเลย
ยิ้มสู้ละยิ้มสู้ละยัง
กูไม่ได้ยิ้ม
เหรอใครใครเห็นก็ว่ายิ้มนะ
หน้ากูดูมีความสุขว่ะ เอามาดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงครับสามสองหนึ่ง ว้าวอุ้ย อุ้ย สวัสดีครับผมจือนะฮะอยู่กับพี่รักอีกแล้วพี่รักครับ
สวัสดีครับ
<laughs> อ่ะไม่ต้องบอกเลยว่ามาทำอะไรวันนี้มาอยู่กับพี่รักมาสักแน่นอนนะครับผมวันนี้พี่รักโชคดีมากได้คิว
ใช่คิวหลุดกระทันหันก็เลยได้ขงจื๊อไปสะดวกพอดีก็เลยได้เจอกันครับ
ขงจื๊อนี่พร้อมเสมอฮะอ่ะเป็นรอบที่สองแล้วกันนะครับทุกคนลายเดิมอ่ะถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปแรกก็ไปดูก่อนกดตัวไอตรงนี้นะครับผมใครที่ดูมาแล้วคลิปแรกก็คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับผมวันนี้มาต่อกันในส่วนตรงไหนครับพี่รัก
วันนี้เราจะทำเอ่อในส่วนของหน้าท่อนบนครับที่ที่เราตัดออกไปจากคราวที่แล้วครับจะเป็นส่วนนี้
หน้าท่อนบน อืม โอเคจะได้เห็นหน้าเต็มๆแล้ววันนี้
ใช่แล้ว
อุ๊ยเราจะได้เห็นหน้าผู้หญิงคนที่อยู่บนบนลายตัวของขงจื๊อนะคะ เขาคนนั้นคือใครคะ
เนเฟอร์ติตี
เนเฟอร์ติตี
คล้ายๆคีโอพัตตาแต่เขาเป็นเนเฟอร์ติตีอะเนเฟอร์ติตีจะสวยกว่านี่กูรู้แค่นี้ใช่
อ๋อ อ๋อเอ้าคีโอพัตราไม่ใช่ผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกแล้วเหรอ
คนคนต้องถามคนทำแบบเพราะคนสักไม่รู้
ไม่รู้นะ <laughs> เนเฟอร์ติตีจะสวยกว่า
จริงเหรอ นึกว่าคีโอพัตราคือผู้หญิงที่สวยที่สุด
ใช่เนเฟอร์ติตีสวยกว่า
โอเคโอเค คนที่สวยที่สุดก็จะมาอยู่บนแขนของจือบนเรือนร่างของขงจื๊อนะคะ
ทำไมไม่เลือกสัก Miss Universe ทีละปีวะถ้าต้องการคนที่สวยที่สุดอะถูกปะล่ะ
อุ้ย อันนี้คือตำนานไงอ่า
อ๋อโอเคอ่ะชิวๆแล้วกันนะครับทุกคนวันนี้คิดว่าคลิปก็น่าจะสั้นๆแหละเออเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาสักต่ออีกวันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมาดูพี่รักกำลังเตรียมสี พี่รักก็ดูแบบแล้วก็ผสมเอาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับก็ดูสีจากแบบครับ
โอ้สุดยอดจริง
วันนี้มีสีเขียวสีฟ้าด้วย
เออเยอะแยะมากมาย
พี่รักเติมคอมาเหรอคะ
อ๋อใช่ครับพอดีไปชำระบาปกรรมมาใช่
สำหรับแบบ ทำให้คนอื่นเจ็บมาเยอะนะครับต้องเจ็บบ้างเจ็บเองบ้าง
ใช่ใช่ครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูรอยสักรอบที่แล้วเป็นยังไงบ้าง
อ่าอัปเดตก่อนหลังจากลอกอะไรเรียบร้อยแล้ว
อ่ะให้ดูกันเต็มๆอัปเดต พี่รักถือว่าเป็นยังไงบ้างครับแผลครั้งนี้พี่รักชมแล้วรอบนึง
โดยรวมแล้วดีโคตรดี
อ่า
เพราะว่าดูแลแผลดีมากไม่มีแผลไม่มีอะไรที่มันแบบหนักเลย
เพราะว่าประสบก็จะบอกประสบการณ์อีกแล้ว ก็สักมาเยอะน้องๆคนเราก็ต้องเห็นโลงศพแล้วมันค่อยหลั่งน้ำตาคนเรามันจะรู้ว่าทำอะไรแล้วมันไม่ดีก็ต่อเมื่อมันได้ลองทำแล้วเท่านั้น
เดี๋ยวจะทำรางวัลลูกค้าดูแลแผลดีเด่น
โอ้ยจะได้ติดอันดับเขาหรือเปล่า
สักฟร
โอ้โหี พี่รักยิ้มแห้งเลยครับพี่
ได้เลย ได้เลยจะหัวเราะแห้งๆหน่อย
<laughs> ก็จะขำๆแบบ <laughs> อย่างนี้หน่อย
ไม่มันก็แพงแหละก็แก้อะไรแล้วก็จะไม่ดูแลมันก็เกินไป
เราก็ต้องดูแลแผลทุกครั้งแห่ละที่สักอย่างจริงจังโอเคอัปเดตประมาณนี้วันนี้เราจะมาใส่หน้าข้างบนนี่ก็จะเห็นเป็นเป็นหน้ามากขึ้นแล้วเรียบร้อย
ใช อ่าก็คือ หน้าแบบเต็มๆแล้วอันนี้คือเขาล่างไว้พี่รักล่างทิ้งไว้
ใช่ ใช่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 
อ่า
โอเคตอนนี้ก็แค่รอพี่รักเตรียมของแล้วเราก็รอเวลาสักกันวันนี้เราจะมาข้างบนนี้ใช่ไหมแต่ว่าพรุ่งนี้เราจะมาเป็นงานของพวกเนี่ยไอ้ดวงดาวนี้
อุ้ยพระอาทิตย์เลยเหรอ
ดาวดาวพระอาทิตย์อะไรนะ
ดาวไหนสักดวงหนึ่งแหละครับ
อ่าดาวสักดวงหนึ่งที่อยู่ในจักรวาลนี้แหละแทน
ใช่
วันนี้ข้างบนนี้ก็จะเสร็จใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้ข้างบนนี้จะเสร็จ
เฮ้ น่ากลัวว่ะ
กลัวทำไมล่ะ
มันเจ็บอ่ะ
เออมันไม่ถึงกับขั้นต้องนอนโรงพยาบาลหรอก วันนี้ก็ได้เอาเสื้อเทปจามจากขงจื๊อสโตร์มาฝาก
อ่าลาย limited นะคะ
หมดแล้ว
สองตัวสุดท้าย
หมดแล้วใครที่ไม่ได้สั่งก็อดหมดแล้วไม่มีไม่มีขายอีกแล้วลายนี้
ใช่ ไม่มีแล้ว
อ่าแล้วก็ขายแบบ limited ไปเรื่อยๆน้อยๆทีละน้อยๆน่ารักน่ารักเพราะว่าสั่งมาเยอะขายไม่หมด
จะพูดความจริงอีกแหละ
เนี่ยถ้า limited ก็เดี๋ยวสองตัวนี้เดี๋ยวผมเก็บไปไปขายต่อแล้วกันใครใครต้องการก็แบบมาซื้อต่อผม
อ๋อ เอ้ยเอางี้แล้วกันครับพี่รักจื้อแอบกระซิบบอกใส่เลยดีกว่าไม่มีคนซื้อหรอก โอเคอ่ะรอระหว่างรอก็เดี๋ยวให้แหลนเล่นกับน้องหมาไป อุ้มขึ้น อุ้มขึ้นอุ้ยหมาบ้านนี้สั่งง่าย วางลง แน่โอ้โห
งง นอนลง โอ้โห
จัด สบายไม่ไหวแล้ว
คิดว่าวันนี้เราจะสักประมาณกี่ชั่วโมง
ต้องถามพี่รัก
คิดว่าวันนี้น่าจะประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมงครับ
อ่าก็ปกติก็เซตหนึ่งอะเซตหนึ่งก็สี่ห้าชั่วโมงเพราะว่าเราไม่ได้แบบว่ากั้นใจจนเสร็จไอเนี่ยอันนี้คือเรากั้นใจทีเดียวไง
อันนี้คือบ้าคลั่งมาก
ใช่เอาให้มันจบ
ทั้งวันทั้งคืน
อย่าไปสักนานเอาให้มันพอดีพอดีเอาให้ทนไหวทนไม่ไหวก็พอ
มันก็ระบมเราเองด้วยช่างด้วยอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่เอาละฮะถึงขั้นตอนเดิมเหมือนฉากนี้เคยถ่ายไปแล้วเลยเพิ่มเติมคือพี่รักมีรอยสักที่คอเพิ่มขึ้นมา โอเคฮะทุกท่านตอนนี้พร้อมแล้วนี่อ๋อลอกลายมาแล้วนะครับผมโอเควันนี้จะเป็นส่วนของหน้าชั้นบนขึ้นเขียงกันได้แล้ว
สู้เขานะจีนะ
โอเคขอบคุณกำลังใจเอาอย่างครับพี่รัก
เอาเลยครับ
ลุย และ คอนทอคอนทอ โอเคขึ้นเครื่อง พี่รักครับวันนี้ความยากให้กี่คะแนนดีครับ
สัก สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลือกไม่ถูกเลย
<laughs>
ครับประมาณนี้ครับ
โอเคสักเจ็ดสิบ
ครับน้อยกว่าคราวที่แล้วครับ
ทำไมครับพี่รัก
คราวที่แล้วทับอันเก่าเยอะครับ ใช่อันนี้ของวันนี้แต่ยังไม่โดนนั่งโดนนิดเดียวครับโดนเป็นของหัวไพ่อะครับ
อ๋อ อ๋อครับก็เลยไม่ได้แบบว่าใช้ skill หลบหลีกเยอะ
ใช่ใช่ครับ
<laughs> โอเควันนี้ก็ต่อเนื่องกับหน้าชั้นบนก็ดูไปเรื่อยแล้วกันนะครับ ถ้ายังดูอยู่ก็ดูต่อไป <laughs> ถ้ายังไม่กดข้ามไปดูคลิปอื่นก่อนนะผมรู้แหละว่าคลิปที่อยู่ทางด้านเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันเรียงมันเต็มเลยใช่ปะล่ะไม่ว่าจะเป็นเพลงของโบกี้ไลออนแล้วก็ด้านล่างมาก็อาจจะเจอคลิปขงจื๊อหน่อยทำนมเปรี้ยวอะไรอย่างงี้ตรงนี้
เกาๆหน่อย
เออเก่าๆหน่อยจะเรียงอยู่ทางด้านขวาใครที่ขี้เกียจดูก็ไปดูคลิปด้านขวาที่มีหน้าผมแล้วกันนะครับถ้ามีหน้าคนอื่นก็ก็ดูไปเถอะครับผมก็ไม่ห้ามหรอกมันเป็นสิ่งที่ดีกว่าใช่ปะล่ะ <laughs> ถ้าเจอสิ่งที่ดีกว่าก็ดูสิ่งที่ดีกว่าโอเคเอาเลยครับพี่ตั๊ก
ครับผม
เอาจริงนะทุกคนลุ้นไปพร้อมกันรอบที่แล้วที่มาสักใช่ปะคือผมไม่ได้มองรอยสักตัวเองเลยอะปกติตอนที่เราสักเงี้ยเราจะสักไปแล้วก็มองไปเห็นรอยสักตัวเองไปแต่ว่ารอบที่แล้วคือผมไม่ได้ดูเลยหันมามองปุ๊บคือเสร็จแล้วอะพี่รักคือแบบเซอร์ไพรส์เลยโอ้ยสวยมากชอบ feel ตอนสุดท้ายเพราะฉะนั้นเราให้กล้องมองคนเดียวอ่ะคนดูมองนะผมไม่มองนะ โอเคครับทุกคนพักเบรกในรอบแรกก็คือประมาณน่าจะชั่วโมงหนึ่งนะครับผมหนึ่งชั่วโมงได้อะไรบ้างดู ว้าวคร่าวๆแล้วสีเป็นเป็นสีขอบหน้าแล้วอาจจะยังไม่เห็นอะไรเท่าไหร่ตอนนี้คือแค่เพิ่งเริ่มต้นเองนะทุกคนอ่าเดี๋ยวพักรอบแรกก่อนชิวๆลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายก่อนแล้วก็ว่ากันต่อโอเคไป โอเคครับทุกคนต่อรอบสอง
ไหนดูรอบแรกสิงุยมันแบบว่า
แค่ชั่วโมงเดียวนี่เนี่ย
มันแบบว่ามันไม่ใช่สีเดียวกับเนื้อ
ใช่
แล้วถ้ามันลอกออกมามันจะอ่อนกว่านี้ไหมคะ
มันไม่ได้อ่อนกว่านี้เยอะมากอะครับ
อื ม โอเค
ไปเลยต่อ
เลยต่อ ปึ้ง เอาเข้าอย่างนี้
อันนี้พี่รักใช้เข็มเก้าสิบแปดคือจะมีเข็มอยู่ในนั้นเก้าสิบแปดอัน
มัน จริงปะ
ใช่แบบเล็กมากๆ
โกหก
พูดจริง
โกหก
เข็มแพงไม่เคยได้ยินหรอนี่เขาเอาไว้ใช้แบบว่าทำงานละเอียดละเอียดอย่างงี้
มันไม่ถึง มันไม่ถึงเก้าสิบแปดอันหรอก
แต่ขนาดนั้นออกทะเลได้ไหม
มันเล็กจริงแต่มันไม่ถึงเก้าสิบแปดอันหรอกอย่ามาโกหก
พี่รัก สักที่ลามไปหน้าบ้านเหรอไอ้เหี้ย
ไม่มีทางอุ้ยแต่ตาสวยนะ
เข็มเก้าสิบแปดถ้าเล็กๆหน่อยก็จะใช้เข็มหนึ่งเข็มสามอะไรเงี้ย
อืมบอกว่าเข็มมันเยอะมากเลยในมันเขาเรียกว่ามีประมาณกี่อันคะ
เบอร์สิบห้าน่าจะสิบห้าเล่มอะครับ
มันมีเบอร์บอกอยู่
อ๋อสิบห้าก็ใช้เข็มเบอร์สิบห้า
ใช่
แต่เราไม่เคยนั่งนับเลย
มีเบอร์เก้าสิบแปดเลย
เอาละอยู่ดีๆก็ให้เขาหยุดไป
ไม่สงสัยเหมือนกันว่ามันจริงหรือเปล่าบางทีเรานับตามเบอร์แบบเออเบอร์เจ็ดก็เจ็ดเล่มอะไรเบอร์สิบห้าก็สิบห้าเล่ม
เนี่ยแต่มันเล็กมากจริงๆนะในนั้น
ถ้าเบอร์กูอะศูนย์แปดเจ็ดอะก็จะเยอะ
คิดก็แจกเบอร์ซะละเข็มมันเล็กมากจริงๆทุกคนแบบว่าเล็กจริงๆอ่ะให้เจมซูมนะเจมซูมซูมให้เห็นเข็มนะเจม
โอ้โห กูนึกว่ากล้องซูมห้าสิบ
งานให้เจมทำก็กอปอมันซูมไม่ได้ก็ต้องให้เจมซูมให้ไงนี่ทุกคนนี่คือโกกหูนะคะ
โกหูเลยเหรอ คนที่ไหนเนี่ย
พูดแล้วเสียแวบเลย
บ้านกูเรียกว่ากกหู
โกหู
บังหู
เออบ้องหูบ้านกูก็เรียกว่าบ้องหู
บังหู
บ้องหู
บัง
ตบเขาบ้องหู
มันจะตลกกันไปใหญ่
นี่แล้วนะคะถึงหัวคิ้วบนแล้ว
เหมือนจะปวดขี้หน่อย
อุ้ยน่ากลัวนะ
ได้อยู่เดี๋ยวพักรอบหน้าเลยลองซะหน่อย
ร้องขี้ได้ด้วยเหรอ
ต้องลองดูบางทีเราไม่รู้ว่ามันมาจริงมาเล่น
มันชอบหลอกเนาะ
กูอะเวลาอยู่ในที่ที่แบบต่างที่หรือว่าที่ที่มันแม่งกดดันมากๆอะชอบขี้ไม่ออกแต่ปวดขี้เคยเป็นปะ
อืม อืม เคย
มึงเชื่อปะกูขึ้นเครื่องทั้งชีวิตมาเยอะมากหลายครั้งมากแต่ไม่เคยขี้บนเครื่องออกเลยเคยแบบว่าปวดท้องเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยเข้าไปก็ขี้ไม่ออก
อ๋อมันมวนท้องเฉยๆแต่มันก็รู้สึกว่าตัวเองปวดมาก
ใช่ตดตลอดด้วยตั้งแต่เยอรมันถึงไทยอ่ะกูจะบอกให้กูตดไม่ต่ำกว่าห้าสิบครั้งอะแต่ว่าแบบต้องกั้นนะกั้นให้มันออกเรื่อยๆใช่
ๆต้องค่อยๆแบบปิ๊กๆเอาทีเดียวเดี๋ยวมันแรงไป
พอจะเดินไปเข้าห้องน้ำแม่งโคตรไกลอ่ะ
ที่รักคือเสียศูนย์แล้ว
อธิบายให้คนดูฟังไม่ได้ที่รักก็ได้รู้ด้วย
ผมเห็นภาพเลย
<laughs> มึงคิดดูว่ากูจะออกไปขี้ก็ไม่ได้เพราะว่าขากลับอ่ะกูนั่งตรงกลางอ่ะคือเครื่องบินมีสามแถวใช่ปะแล้วกูนั่งตรงกลางกลางเลยอ่ะ
เบียด
ถ้าจะออกมาทีนึงก็ต้องให้คุ้มอ่ะต้องโอ้โหเบียดคนออกมาพอไปเข้าห้องน้ำปุ๊บขี้ไม่ออกเย้
แล้วเวลาตดต้องเกรงใจคนข้างๆด้วยนะ
ตดแรงมากไม่มีเสียงออกมา
ขมิบ ขมิบ
ขมิบสุดชีวิต
เดี๋ยวมันแฟตออกมา
ใช้มันออกมาทีละน้อยทีละน้อยแล้วก็เสียงท้องร้องกร
ได้อะไรจากคลิปนี้คะ
นู่นไปดูหมาจะดีกว่า
นี่นี่เอามานะเดี๋ยวถือให้อ่านโอเค อุ้ยเขี้ยวรถ
เอาละตอนนี้ก็กำลังจะถึงขั้นตอนของการพักครั้งที่สองอันนี้กูยังไม่เห็นนะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราดูพร้อมกันดีกว่านะเอามาดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงครับสามสองหนึ่ง ว้าวอุ้ย
อุ้ยเห็นเป็นหน้าคนแล้วว่า
อุ้ย โอ้ยอุ้ยแล้วใส่หมวกอันนี้ก็เท่ขึ้นไปอีกเนี่ยอุ้ยตาสวยมากทุกคนอ่ะ
นี
ชัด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 ใกล้เออ
่ นี่นะคะส่วนหน้าบนเป็นประมาณนี้
ดีใจ <laughs> ดีใจโอเคครับทุกคนพักแป๊บนึงนะเพราะว่าตอนนี้ก็เหนื่อยไปขี้
ไปไหน
<laughs> ไปลองลองขี้ลองขี้ดู
ไป ไปล้างขี้กันตามไปด้วยได้ไหม
ไม่ต้องตามมา
ทำอะไรอ่ะ
นั่งพัก
อุ้ยเลือดออก
สวยว่ะ
มันเห็นเป็นหน้าแล้วอ่ะมันสวย
สวยว่ะสวยไหมทุกคนอมราแทททูนะเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้เลยใครสนใจมาจองคิวแข่งกับผมได้โอ้ผมก็จองเป็นปีๆเหมือนกัน
สวย อุ้ยตาคมสวยมากดูดิดูขนตาแบบเนี่ย
อุ้ยกูไม่ได้สักสาวเทคนิค
ยังไม่
<laughs> ดูไอ้แหลนทำนะ มึงทำอะไรมาเมื่อกี้ดิ <laughs> ไอ้เหี้ย
สักดีไหม
สักอะไร
สักขี้แมงวันดู
มึงจะสักขี้แมงวันทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาเองสักวันหนึ่ง
จริง
แล้วอะไรคือเหตุผลที่ทำให้คนเราสักวะ
อยู่ดีๆก็อยากให้มีลายบนตัว
มึงมึง เออแหลมไม่เคยสักนี่วะต้องถามคนดูอ่ะเออใครมีรอยสักบ้างก็ลองคอมเมนต์ดูว่า
อืม เออ
อะไรทำให้คิดว่าจะไปสักครั้งแรกวะไอ้เหี้ย
อยู่ดีๆก็อยากสักอะไร
เออลองคอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะครับอยากรู้จริงๆกูอยากรู้ว่ากูเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่แบบสักอะไรเงี้ยคนชอบรอยสักก็เยอะก็จะมีเหตุผลที่ต่างกันไปแต่ละคนเออลองคอมเมนต์ดูอยากรู้
เออ อยากรู้จะจะจะนั่งอ่าน
อ๋อแสบแสบ
นี่ยอดมงกุฎของเขานะคะ เครื่องหัวเขาเรียกว่าเครื่องหัว อย่าแอบดู ตอนนี้เครื่องหัวก็มาครึ่งนึงแล้วนะคะ
สวยไหม
สวย ตอนนี้ก็ประมาณเอ่มสามทุ่มครึ่งโดยประมาณนะคะ
อืม
เป็นเวลาประมาณกี่ชั่วโมงแล้วเราลงเข็มไปตั้งแต่ประมาณเออช่วงสี่โมงห้าโมง
ห้าห้าโมงห้าโมงเป๊ะอ่ะใช่ไหม
ยังเขายังไม่ได้กดเข็มเลย
กูทักทายคนดูกูไม่เกี่ยวกับเจ็บไม่เจ็บกูทักทายคนดูด้วย
ได้งั้นเหรอ
ด้วยการทำหน้าตาแบบ
แล้วให้คนดูทักทายกลับด้วยหน้าตาแบบ
คนดูก็ทำคนเดียวที่บ้านต้องมองซ้ายมองขวาก่อนว่ามีใครอยู่ด้วยวะ
ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า finish look จะเป็นยังไง
Finish look เลยแต่งตัวอะไร
<laughs> เราติดตามดูกันนะคะ
เสร็จแล้วครับทุกคนสำหรับวันนี้นะ <laughs> เสร็จสำหรับวันนี้อ๋อตอนนี้กี่โมงแล้วแลน
เที่ยงคืนเป๊ะ
เที่ยงคืนเป๊ะมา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 โชว์ดีกว่ากูก็ยังไม่เห็นนะให้คนดูดูก่อนแล้วกัน
อ่าหนึ่งสองสาม
โอ
โอ้
ย้อุ้ยปะ
ยโอ้ยสวยมาก
อุ้ยอยู่นะ
ดูดิ ทุกคนเหมือนเขามีชีวิตเลยอะดูดิ
ขอดูด้วยดิโว้
ดูดิเหมือนเขาเหมือนเขามีชีวิตออกมาจริงๆนะเนี่ย ดูดิ ดูดิ โอ้โห
ยสวยมากๆครับ
สวยมาก แล้วคนก็จะทักว่าพี่จื้อพี่มากับผู้หญิงคนหนึ่งเหรอคะ
อ้าวอย่างนี้เหรอมาผู้หญิงคนหนึ่งไม่เท่าไหร่ถ้าถามว่าพี่จื้อสักร้านไหนจะโกรธมากเลยพูดทั้งคิว
ครับ
โอเคพี่รักเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
บึนครับ
เหนื่อยไหมคะ
ก็นานอยู่นะ
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน
ว้าวตาสภาพตาพี่รัก
เพ่งแบบเพ่งทั้งวันเลยวันเนี้ย
ตาจะแดงอยู่แล้ว
ตาแตกนี้ก็สุด
ครับ
โอ้ถือว่าเรียบร้อยสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อเป็นในส่วนของประมาณนี้
ยอดมากสุดยอดมาก อ่ะ ช่วงนี้
อืมโอเคเรียบร้อยสำหรับวันนี้นะครับพี่รัก
ใช่ครับวันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคฮะเดี๋ยวจื้อจะต้องไปกินชาบูต่อแล้วเดี๋ยวพักแล้วก็ให้พี่รักแรปให้นิดนึงนะครับใช่ไหมโอเคแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อไปวันที่สองครับทุกคนอย่ามาถามเลยว่าทำไมไม่ได้กินชาบูเพราะว่าชาบูล่มนะครับเมื่อวานโอเคมาวันที่สองแล้วพี่รักวันนี้เราจะยังไงต่อครับ
วันนี้เราจะทำตรงดาวครับ
ดาวตรงนี้
ใช่ครับผม
มันจะอยู่ตรงไหนของแขน
อยู่ด้านหลัง
ตรงข้างหลังอ๋อใต้คางใต้คาง
ใช่อันนี้กำลังดูอยู่ว่าจะเทสีเข้าแบบไหลเข้ายังไงเพราะว่า
เห็นพี่รักยืนพิจารณานานแล้ว
ใช่ใช่ครับกำลังวางแผนเรื่องสีอยู่ครับว่ามันจะมีโทนท่อนล่างที่มันต่างจากท่อนบนเราต้องทำให้แบบมันไหลเข้าหากันได้แบบไม่ขัดเกินประมาณเนี้ย
อืม
วันนี้เราจะได้ดาวกับสีแดงใช่ไหมคะตัวนี้คือหมาปะ
ใช่
ไม่ใช่มันคืออนูบิส
คืออะไร
ก็เป็นเทพหัวหมาแหละแต่ว่าเป็นเทพแห่งความตายเวลาสมมติว่าคนอียิปต์ใช่ไหมความเชื่อของเขาคือโลกหลังความตายเออถ้าตายปุ๊บอนูบิสจะมาหาก่อนคนแรก
อือฮึ อื
ใช่
ก็เหมือนยมทูต
จะเป็น feel นั้นเออแล้วค่อยพาไปว่ากันกับเทพองค์อื่น
เราจะได้ถึงช่วงประมาณนี้ใช่ไหมคะหรือว่า
ใช่ครับจริงๆจะไหลขึ้นไปแบบสองข้างเลยแต่ว่าเดี๋ยวดูของเจ๊ก่อนว่า
ดูก่อนว่าไหวไหม
ใช่ว่าไหวไหมครับ
อืม
เพราะว่าเราช้ำมากตั้งแต่เมื่อวานไงก็ไม่รู้ว่าถ้าไปสักใกล้ๆแผลเดิมแล้วมันจะเจ็บไหม
ใช่บางทีมันระบมมากก็ต้องเว้นไว้ก่อนแค่แค่ตรงนี้ก็นานแล้วนะนี่
ใช่ที่เห็นตรงนี้ก็น่าจะโอ้โหดูดิ
มันอ่ะมันก็ขยขยืออยู่อ่ะ
รายละเอียดเยอะรายละเอียดเยอะ
ใช่
โอเคไปต่อวันที่สองโดยที่ไม่ได้กินชาบูกลายเป็นกินมาม่าแทน
แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่ามันเหนื่อยมากเจ็บมันช้ำมันเหนื่อยแล้ว
เออมันมันดึกด้วย มันเหนื่อยมันล้ามันเจ็บมันช้ำจนแทบขาดใจอะไร
ไม่ห้ามหรอกนะ
แค่ได้ยินเสียงก็หัวใจจะสะท้านสลายเมื่อกี้พี่รักถามว่าแหยงหรือเปล่าผมบอกไม่แหยงครับแต่ได้ยินเสียงแล้วโอ้ยกลัว
ทุกคนค่ะตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการขูดแผล
ไม่ใช่
ขั้นตอนของการทำแผลนะคะ
คือเวลาเราสักไปวันหนึ่งแล้วเนี่ยตอนกลางคืนตอนอะไรเงี้ยมันแผลมันก็จะเริ่มสมานร่างกายคนเราเนาะมันก็เริ่มจะรักษาแผลใช่มันก็จะดันน้ำเหลืองดันอะไรออกมา
อ่าฮะ
ใช่ทำให้เกิดความสกปรกแล้วก็ต้อง
อ๋อ
เช็ดออกทำความสะอาด
มันก็คือเป็นแผลอันหนึ่งอะเนาะ
ใช่คือบาดแผลที่สวยงาม
อ่า
ใช่คิดไม่ออกก็ลองแบบว่า
รู้สึกเลยปะ
เออรถถลายอ่ะเหมือนเรารถล้มแล้วได้แผลที่สวยเออ
โอเคแต่อันนี้เราออกแบบมันได้ เราออกแบบแผลได้
ออกแบบแผลลดลง
นี่ก็จะมีเห็นไหมมันจะมีความเปียกๆนี่คือน้ำเหลืองที่มันดันออกมาจากแผล
อ่าก็ต้องเช็ด
แต่เงี้ยถือว่าแผลดี
แผลดี
แผลดี
พี่รักชมว่าแผลดี
บางคนน้ำเหลืองแบบออกเยอะอะไรเงี้ยก็มันก็จะแฉะกว่านี้
อ๋อ พี่รักขอดูทิชชู่นี่เห็นไหมทุกคนพอเช็ดออกมาแล้วทิชชู่ก็จะแบบสีติดออกมามีน้ำเหลืองมีสี
ใช่
คนมันละเอียดมากดูหูดูหูนี่หูที่แตกหักรู้สึกดีใจอ่ะ
สวย
ใช่พอมันมีแบบเออสักแบบสวยๆจัดๆอยู่ที่ร่างกายแล้วมัน
อืมไม่ตรงครับ
เอาใหม่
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 ดูเห็นไหมฮะคุณลอกลายเสร็จ
เห็นลายไหมคะ
เห็นลายปะ ซูมให้คนดูดูดี
เนี่ยให้คนดูดูอยู่เนี่ย
ๆอ่ะดู
นี่นะคะก็เป็นลายประมาณนี้เป็นดาวเคราะห์มันมีความพลิกขยืออยู่แต่เดี๋ยวมันจะออกมาสวย
ดาวเคราะห์ Ready ต้องงอนพี่รักแล้ว
<laughs> ดูท่า
คุยด้วยนะ
พี่รักจะเริ่มจากตรงไหนก่อนคะ
น่าจะช่วงรอบวงข้างนอกก่อนครับ
อ่า
เล่นรอบวง
จะได้เตรียมความพร้อมเพื่อไปจักรแล้
ปลาอะไรปากกว้าง
ปากกระโห
ผิด
ปากอ้าปากปากอ้า
ผิด ผิด
อะไรอะ
ปลากระป๋องเปิดประตู
<laughs>
<laughs> คนเล่นเปิดเปิดฝาเยอะแล้วเอาเปิดประตู
เอาละเอาละเขาจะทาน้ำยาอะไรก็ไม่รู้นะคะมาสามรอบก็ยังไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
มันเป็นครีมระหว่างสักครับ
อ๋อ
อืม
มันจะเหนียวเหนียวมันหอมด้วยนะ
เหมือนไอ้นี่เหมือนเป็น feel วัสลีนเหมือนกันแต่ว่าเออแล้วแต่คนใช้มันจะทาก่อนแล้วก็สักลงไปใช่ไหมถ้าสมมติเราจุ่มสีแล้วสักลงไปเลยสีมันจะติดตอนเช็ดแต่ถ้าเราทาเนี่ยเราเช็ดออกแล้วก็จะเห็นสักได้แบบสบาย
ใช่ใช่
ประสบการณ์ที่
ประสบการณ์กว่า ประสบการณ์กว่าสิบปีอะในวงการสักอะกูก็ประมาณนึงอะไม่เว้ยความจริงแล้วอะสักมาเยอะใช่ป่ะเต็มตัวนับดูนะขนาดสักแค่นี้ยังใช้เวลาแบบวันละหกเจ็ดชั่วโมงเออกี่วันแล้วเนี่ยวันที่สามใช่ไหมแล้วมึงดูกูสักมาทั้งตัวกูจะคุยกับช่างว่าอะไรบ้างอ่ะจริงๆเอาลองคิดดูรายละสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยคนไม่รู้จักกันนี่สนิทกันเลยนะเว้ยนอนคุยกันอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ จริงก็สนิทกันได้อยู่นะ
อันนี้คือเรื่องจริงเลย
แรกๆก็ถามเรื่องงานหลังๆประวัติชีวิตมามายาวเลย
ใช่ ไปกันมั่วเลย
อ้าวตอนนี้ก็ถึงเวลาพักเบรกยกแรกแล้วนะคะอ้าวเป็นยังไงบ้างคะ อุ้ย
นี่ พักเร็วไปหน่อยกูปวดเยี่ยว
อ๋อ ก็มีสี
ความจริงมันละเอียดมากนะถ้ามองเข้าไปลึกๆอะ
ใช
มองเข้าไปแบบ
่ โอ้ โหมีสีม่วงด้วยนะ
เฮ้ยม่วงมาแล้ว
ใช่ม่วงมาแล้วเห็นไหมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วทุกคนให้ดู
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคนดูก็จะได้เห็นคลิปไปเรื่อยๆจนเต็มแขนนู่นแหละอ่าแล้วลุ้นพร้อมกัน
ได้ ใช่ อาจจะใช้ใช้เวลานานมาก
ใช่ใช่อาจจะใช้เวลาปีอะมีปีแน่นอน
ใช่ก็รอติดตามไปด้วยกันนะคะก็เดี๋ยวพักสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นเขียงสักรอบต่อไปกันเลยไป อุ้ยหน้าตาอุ๊ยหน้าตาดูไม่สดชื่นเลยนะคะ
โอ้สุดจริง
อุ้ยนี่คือส่วนของกาแล็กซี่นะคะ
ตรงนี้เจ็บมาก <laughs> สีม่วงอ่ะ
ตอนนี้มันเป็นม่วงเข้มมาก
โอ้เจ็บ
เข้มมาก
นึกว่าพี่รักแยงเข็มเข้าไปในจักรแร้แล้วแต่ยังอยู่ข้างนอกอยู่
จะได้ประมาณนี้อุ้ย
ว้า วโคตรสวย
สวยมากเลยนะดูหน้าแบบลอยออกมาแล้ว
เพราะมันมีสีข้างๆให้
ใช่ใช่ครับ
มันพุ่งขึ้นมาใช่ไหม
มันบังคับตัวละคร
นี่แล้วก็กาแล็กซี่ก็เริ่มมีสีเหมือนสีแบบเอาสีน้ำจิ้มจุ๊บอย่างนี้เลยอะ
อ่าแน่นอน
แต่หน้าตาเขาดูไม่จืดเลยนะ
โอ้
อ่ะเดี๋ยวให้เขาไปพักก่อนไป ให้เขาไปก่อนนะ ยิ้มสู้ละยิ้มสู้ละกัน
กูไม่ได้ยิ้ม
เหรอใครใครเห็นก็ว่ายิ้มนะ
หน้ากูดูมีความสุขว่ะ ใครบอกสักแล้วเจ็บวะไอ้เหี้ย
ไม่เจ็บดูยิ้มดิ
ไม่เจ็บยิ้มได้
ยิ้มหวานเชียวเนี่ย
คอมเมนต์จะเป็นไปได้สองแบบคอมเมนต์คลิปเนี้ย
อ่ะยังไงแบบที่หนึ่ง
พี่จื้อฟันสวย
แบบที่สอง
พี่จื้อฟันเหลือง มีสองสองอย่าง
อ่านี่ในที่สุดนะคะพี่รักก็ยอมปล่อยกลับบ้านแล้ว
เย
เย้เป็น้ขั้นตอนการทำความสะอาด ดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจที่ได้รอยสักที่สวยมากกว่าอ่า
ดีใจที่เสร็จเร็ว
<laughs>
พี่รักรู้ทันเห็นไหมพี่รักรู้ทัน
ไม่กูพูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าเอ้ยดีใจดีใจที่แบบเรามีรอยสักแบบสวยๆมากๆในตัวอะไรอย่างเงี้ยเออกูก็คิดว่าคนที่ดูอยู่ก็ได้เห็นว่าเฮ้ยที่ไทยก็มีช่างที่ทำงานแบบนี้ได้นะเว้ยถ้าใครอยากมาจองคิวแข่งกับผมก็ทักหาพี่รักได้รู้ว่ายาวจริง
โอเคค่ะก็เดี๋ยวให้พี่รักทำความสะอาดแผลแล้วก็เดี๋ยวไปดูลายเต็มๆสำหรับสองวันนี้ว่าได้ประมาณไหนได้ขนาดไหนแล้วกล้องก็หันไปนู่น
อ่ะ อะไร
ทำไมไม่บอก
มึงไม่มองกล้องคุยกับคนดูก็ต้องมองกล้องดิ
โอเค โอเคค่ะก็
เปลี่ยนแบตด้วย
โอเคโอเคโอเค
<laughs> สุดจริง
ไหนทางนี้ทางนี้ทางนี้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนี่ทุกคนวันสำหรับสองวันนี้นะคะนี่
เป็นไง อันนี้คือยังไม่เสร็จนะพอตอนสุดท้ายมันจะมีการแบบว่าคัดอะไรนะครับพี่ครับ
ใช่อันนี้ เก็บรายละเอียด
เออเก็บรายละเอียดงานอีกครั้งหนึ่ง
ใช่อันนี้ก็คือสำหรับสองวันนี้อ่านี่ก็จะประมาณนี้
ใช่ โอ้ถือว่าได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ
นี่ตรงนี้สวยตรงนี้สวยให้ดู
พี่รักครับตรงไหนคือยากที่สุดของรอบนี้ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นหลังแขนครับตรงนี้สักยากเฉยๆครับ
อ่า ตรงนี้นะคะ
อ๋อแบบพื้นที่
ใช่ตำแหน่งแบบวางมือหรือว่าสักอะไรเงี้ยด้วยด้วยความที่เนื้อมันมันไม่เรียบอะครับมันย่นอะไร
ช่างก็ต้องมีที่วางมือเออ
อ่า
ใช่
หาซอกหาซอยยากแต่สวยมากครับพี่รัก
ใช่ใช่สวยมาก
จะบอกเลยว่า world class
World Class สองวันนะคะส่วนบนก็คือเมื่อวาน
เอาแล้วชาว YouTube ชาว TikTok อยากจะสักกันแล้วอยากจะสักกันแล้ว
แต่พอเห็นหน้าตอนนั้นไปก็ ไม่สักแล้ว
ไม่สักแล้ว
<laughs> เอาแต่เห็นหน้าตัวนี้มันเป็นหน้าที่แบบความเจ็บปวดแลกมาความดีใจในตอนท้ายนี่เราได้ลายสักสวยๆมาอยู่บนตัวใช่คืออย่างน้อยอ่ะเราได้รอยสักสวยๆอ่ะก็ดีกว่าได้แบบไม่สวยถูกปะล่ะ
อ่า มันสวยจริง ใช่
เออใครก็อยากได้รอยสักสวยๆมาลงบนตัวข้างนั้นแหละเพราะฉะนั้นก็นี่ครับอมราทัตทูไว้ใจได้ดู
ใครสัก ใช่
อืม
นี่นะคะนี่นะคะนี่นะคะ
ยังไงก็ติดต่อเข้ามาถามในเพจนะครับพี่รักถ้าใครอยากจะลองอยากจะสักอยากจะทำสอบถามรายละเอียดอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ ได้ครับ เข้ามาคุยรายละเอียดในเพจก็ได้ครับ
ลองคุยรายละเอียดลายที่จะทำเรื่องราคาเรื่องอะไรก็ทักเข้ามาในเพจ
ใช่
อ่า
คุยกันได้ช่างใจด
คุยกันได้คีรับ
<laughs> โอเคประมาณนี้
ก็ประมาณนี้
สำหรับสองวันนี้นะเดี๋ยวมาอีกมาอีกเรื่อยๆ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 เลยเฮ้ยกูว่ากูพูดมากสุดแล้วมั้งเนี่ยตั้งแต่แบบสองวัน
ใช่
<laughs> ทั้งสองวันเนี่ยกูพูดมากสุดแล้วตอนนี้
ไม่พอเสร็จแล้วมันแบบ ทุกอย่างมันแบบปลดปล่อยออกมา
ใช่ครับมันดีใจ
เมื่อวานเสร็จยังไม่ดีใจเท่าวันนี้เลย
<laughs> ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของกูแล้วจักรแหลนที่ต้องกลับไปรักษาแผล
อ่า ใช
นะครับคนดูทุกคนใครที่สักใครที่แบบเฮ้ยเพิ่งสักมาพอดีเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ย
่ อ่า
อยากจะแนะนำว่าการรักษาแผลก็สำคัญนะหลังจากสักแล้วอะเราต้องกลับไปดูแลต่อเพราะว่าถ้าเกิดรอยขีดรอยข่วนอะไรลงไปบนลายที่ช่างตั้งใจสักอาจจะแบบทำให้ช่างแบบเซ็งได้
ใช่แล้วเราก็ต้องมาเจ็บซ้ำอีก
อ่าเพราะ ใช่
เพราะช่างโกรธ
ช่างโกรธอ่ะ
เจ็บซ้ำแน่นอนครับ
ช่างโกรธนะ
<laughs> แล้วก็มาเน้นกันอีกรอบต่อไป
<laughs> อ่า
อ่ารอยสักเราก็จะได้รอยสักที่สวยๆสมบูรณ์แบบด้วยโอเคป่ระมาณนี้เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูว่าเป็นยังไง
ใช โอเค
เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมก็ได้ทำการติดฟิล์มแรปอ่าเป็นไง
เงา
insert เมื่อกี้สวยปะ
โคตรสวย
อ่า <laughs> คนดูก็รู้แล้วว่ามันสวยมากจริงๆโอ่เคแค่นี้แหละแลนบอลเหนื่อยมาก
ใช วันวันนี้เหนื่อยมากๆแล้ว
เออ เราต้องเดินทางกลับออฟฟิศอีกโอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องขงจื๊อด้วยนะครับผมมีเสื้อเทพเจ้าที่ขงจื๊อสโตร์นะครับแก้วเยติแก้วเก็บความเย็นอ่ะที่ขงจื๊อสโตร์ก็มี
ค่ะ ค่ะ
ใครที่อยากจะอุดหนุนกันก็ไปลองเลือกซื้อดูกันได้นะใครที่ไม่มีกำลังก็ไม่เป็นไรขอแค่กดไลค์แรงๆอ่ะกดไลค์แรงๆกดแชร์แรงๆก็พอนะครับผมโอเค
ใช่ อ๋อ สำหรับสองวันที่ยาวนานนี้
ขอกลับออฟฟิศก่อนคิดถึงชั้นสามอะป่านนี้พี่แต้มคิดถึงกูตายแล้วมั้งเนี่ย
ตอนนี้ก็ <laughs> ใจอยู่บนเตียงเอ้ยตัวอยู่บนเตียงนะแต่ใจอยู่ออฟฟิศชั้นสามแล้ว
<laughs> โอเคส่วนนี้ขงจื๊อนะครับที่มาสักลายวันนี้ก็ได้ไปประมาณหนึ่งขอลาไปก่อนนะครับผม
<laughs> โอเค ค่ะ อ่า
กับพี่รัก คุณเกรซอมราแททู
ที่รักค่ะ
ขงจื๊อด้วยครับ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเจอกันนะคะไปละบุย
Only